สายมูห้ามพลาดรถเข้าใหม่มาแล้วนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X 3.0 The Onyx ปี 2019 สีดำคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับ คันนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมไฟ LED Daytime Running นะการันตีเลยโครงสร้างด้านหน้าไม่มีโดนแน่นอน มาพร้อมล้อแม็กขอบ 18 two-tone ปัดเงาดิสเบรก4ล้ออีกต่างหากและที่สำคัญนะครับ คันนี้ เลขไมล์นะครับ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 84,000กิโลเท่านั้นนะพวงมาลัย multifunction นะภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวสุดๆเลยนะฮะนี่ได้จอกลางขนาด 10 นิ้วนะครับนี่ลูกเด็กเล็กแดงนี่นั่งดูหนังกันตาฉ่ำๆไปเลยนะด้านท้ายสวยงามไฟท้าย LED และที่สำคัญนี่ เบาะที่นั่งแถว 3 พับได้เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้เยอะเลยจุๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหา Isuzu Mu-X ไว้ใช้งานสักคันติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ FC เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เจอผมนะก็มีรถเข้าใหม่มาแนะนำอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้เลยสายมูไม่ควรพลาดเลยนะรถเพิ่งเข้าร้านมาเลยนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X 3.0 The Onyx นะครับคันนี้เป็นตัวรุ่นขับ 2 นะครับปี 2019 สีดำนะฮะ ไมล์น้อยโครงสร้างเดิม 100% ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหา Isuzu Mu-X The Onyx ไว้ใช้งาน หรือต้องการจะเปลี่ยนรถใหม่นะต้องการรถครอบครัวสักคันหนึ่งผมแนะนำคันนี้เลยนะ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ติดต่อเข้ามาด่วนนะ บอกเลยคันนี้คุ้มแน่นอนนะ ทั้งตัวรถแล้วก็ตัวเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ตัวรถและที่สำคัญดอกเบี้ยต่ำนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14,000เท่านั้นเองนะ ใครจะไปเชื่อนะ รถตอนออกป้ายแดงคันนี้ประมาณ ล้านกว่าบาทนะครับ เหลือผ่อนแค่14,000นะ ราคาไม่ถึง 900,000นะ แต่จะเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวมาติดตามกันนะ เดี๋ยวมาดูกันด้านหน้าก่อนนะ คันนี้รถเข้าร้านมาไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะครับ ล้างชงตั้งขายเลยนะ ไฟหน้านะครับ โคมเดิมการันตีอยู่แล้วนะฮะตัวรุ่นนี้จะได้ไฟหน้าที่เป็นแบบ projector lens นะครับ มีไฟ daytime นะครับ ไฟ LED นะ ไฟสูง ไฟเลี้ยวนี่ built-in ในโคมเรียบร้อยนะครับ แล้วตัวกระจังด้านหน้าคันนี้จะเป็นโครเมียมนะฮะ และที่สำคัญสำหรับตัวรุ่นนี้นะรุ่นพิเศษนะครับ นี่ลวดลายรังผึ้งแทรกอยู่บริเวณกระจังด้านหน้า นะ จะอยู่ในรุ่นของตัว The Onyx เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้นะ ตกแต่งขอบคิ้วตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับ สวยๆนะครับ ด้านหน้าที่เห็นนี่คือเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย สวยๆมากนะ รีบติดต่อเข้ามารถสภาพสวยมาก มีคันเดียวนะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของตัวล้อนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิม ตรงรุ่นนะครับ ขอบ 17 two-tone ปัดเงา นะฮะ ได้ดิสเบรก4ล้อ ได้ยางของ Bridgestone นะ ยางก็ยังปีใหม่อยู่นะ คันนี้ได้ยางปี 2021 นะครับ และที่สำคัญช่วงล่าง นี่ลองดู ให้ดูเลยใหม่มากๆนะครับ ตัวแชสซีนะครับ รายละเอียดต่างๆนะในซุ้มล้อนะ อันนี้ด้านหน้าซ้ายนะ ตัวโช้ค สวยมาก เดิมๆตามนี้เลยนะครับ การันตีนะรถไม่มีไปจอดแบบจมน้ำแช่น้ำอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ มาดูกันต่อ อย่างละเอียดตัวบานกระจกทุกบานนี่ก็ part เดิมติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ ภาษีอันนี้ต่อให้แล้วถึงกรกฎาคมปี 67 นะครับ รายละเอียดสวยจริงๆนะครับขอบคิ้วกันสาดกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวมือจับเปิดประตูเป็นโครเมียม ตัวมือจับเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลย นะ เนียนจริงๆนะบันไดข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะสำหรับตัวรุ่นรถสไตล์นี้จะเป็นรถยกสูงนะบันไดข้างก็มีมาให้ แข็งแรง แข็งแรงแน่นอนนะครับไม่มีหัก นะทีนี้มาดูภายใน นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำเลยนะไล่ตั้งแต่ตัวคอนโซลเข้าไปเลยนะครับคอนโซลต่างๆตัวเบาะอะไรพวกนี้เป็นสีดำหมดเลยนะ น่าใช้มากๆนะครับเนี่ยเบาะเนี่ยก็นั่งเนี่ยหนานุ่มมากนะครับมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะตัวเก้าอี้ นะครับน่าใช้สุดๆตัวหนังเขานุ่มดีนุ่มมากเลย นะ หนังสภาพสมบูรณ์แล้วก็พวกตัวโครงสร้างนะครับ หัวน็อตนะครับ ตัวหัวน็อตยึดตัวประตูต่างๆนะลูบไปนี่ไม่คมบาดมือนะครับสีเดิมๆนะครับเนี่ยลูบไปเลย นะโครงสร้างด้านข้างไม่มีการชนหนักนะแล้วก็ตัวแผงประตูนะครับตัวแผงประตูเป็นสีดำนะตัดกับสีดำ piano black นะครับ หนังเหนิงต่างๆรายละเอียดเดิมนะครับไม่มีถลอกนะรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ไม่มีเลยอันนี้คือเดิมๆเราไม่ได้เก็บงานนะมาดูแถว2กันบ้างนะครับ ที่นั่งแถว2นะครับ สภาพเหมือนกันสมบูรณ์จริงๆนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่ง นะครับ นี่ผมสูง 172 นั่งสบาย นะครับ ตัวพนักพิงศีรษะอยู่ในระยะของศีรษะผมพอดีนะผมสูง 172 นะนั่งสบาย legroom headroom เหลือๆนะครับ มีจอกลางขนาด 10.5 นิ้วให้ด้วย นะเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะพลาสติกยังไม่แกะแล้วก็มีตัวลำโพงเพดานนะ light surround sound นะครับมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่ง เปิดไฟได้หมดนะครับตรงนี้นี่มีปรับอุณหภูมิให้ได้ด้วย นะน่าใช้สุดๆนะสำหรับ MU-X The Onyx คันนี้ปี 19 นะฮะราคาไม่ถึง 900,000 นะครับไมล์ก็ไม่ถึงแสนด้วยแต่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ อ่ะทีนี้ รายละเอียด ตัวแชสซีด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ดูเลย จุดแต้มสีอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม ยังอยู่เลยนะครับแชสซีเนี่ยสวยๆนะครับรถไม่มีผุแชสซีไม่มีผุ body ไม่มีผุนะครับ นะเนี่ย น่าใช้มากๆผมบอกเลยได้คันนี้ไปคุ้มนะด้วยตัวราคานะสำหรับตอนนี้นะ คันนี้ถือว่าคุ้มแล้วในช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะได้รถอย่างพวกรถ PPV รถ7ที่นั่งไว้ใช้นะคันนี้แหละผมแนะนำนะด้านท้ายนะครับรายละเอียดด้านท้ายคือท้ายเดิมแน่นอนนะครับไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์มีมาให้ครบกระจกก็ part เดิม นะมาพร้อมระบบไล่ฝ้านะครับแล้วก็รายละเอียดตัวชุดไฟท้ายนะฝั่งซ้ายไม่มีริ้วรอยเลย นะ สภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าว นะครับตัวหนังสือ isuzu ติดอยู่ครบขอบคิ้วท้ายโครเมียม นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยรายละเอียดเดิมๆติดรถมาเลย นะเหลี่ยมสันชัดเจน ตัวไฟถอยนะครับไฟทับทิมนะครับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยเบียดรอยกระแทกรอยครูดมาเลย นะอันนี้ถือว่าดีมากยางอะไหล่นี่มีมาให้นะมียางอะไหล่มาให้ด้วย นะครับ ช่วงล่างเนี่ยลองมุดเข้าไปดู อยากจะบอกว่ารถสวยจริงๆนะ รถสวยมากคันนี้ น้องๆป้ายแดงเลยสภาพนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับรถที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่นี้ยังไม่ติดจองยังไม่มีเจ้าของเพิ่งเข้าร้านมาเองนะอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อย นะครับ เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ เป็นรถ7ที่นั่งเบาะด้านหลังก็จะพับได้แบบนี้นะครับ เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้นะเนี่ยลองดูนะรถคันนี้น่าจะไม่ค่อยบรรทุกของเท่าไหร่นะครับดูจากอะไรนะครับนี่ ตัวแผ่นบุเก้าอี้ด้านหลังนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ช้ำเลย ไม่มีรอยถลอกอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ถาดท้ายนะครับ มีมาให้นะงานอย่างดีเลยก็ไม่มีถลอกเช่นกันนะเนี่ยขอบประตูเนี่ยชิ้นงานที่เป็นพลาสติกตรงนี้ก็ไม่มีรอยแบบกระทงกระแทกอะไรไม่มีเลย นะสภาพสวยนะแล้วก็ตัว body นะครับหัวนงหัวน็อตนะครับประตูฝาท้ายไม่มีขยับ นะครับอันนี้การันตีเลยนะสีที่เห็นนี่คือสีเดิมๆรายละเอียดเดิมๆของตัวรถเลย นะด้านท้ายไม่มีชน นะครับไม่มีการโดนหนักมาแน่นอนนะแผงประตูอะไรต่างๆนี่ก็ เนี่ย เนียนเลยครับเนียนมือเนียนตามาก นะ คุ้มนะครับราคา ไม่ถึง 900,000 นะย้ำนะครับไม่ถึง 900,000 ราคาดีแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 14,000 เท่านั้นเองพร้อมเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับได้เรทดอกเบี้ยต่ำนะครับยอดจัดล้นๆผ่อนเบาๆ 14,000 รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะออกรถได้ทุกอาชีพนะครับข้าราชการพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจเกษตรกรนะครับ ค้าขายออกได้หมดเลย นะออกได้หมดเลยนี่ต้องบอกกันอย่างนี้เลยอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ด้านขวานะครับในส่วนของ part ด้านขวาเหลี่ยมสันเส้นสายชัดเจนนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดมานะครับล้อเลอสเปคเดียวกันหมดนะทีนี้มาดูรายละเอียดเก้าอี้ตัวเบาะนะครับแผงประตูฝั่งขวากันบ้างนะครับก็ รายละเอียดเหมือนกันครับเดิมๆไม่มีขาดนะปีกเบาะอะไรพวกนี้แน่นๆนะเบาะแน่นๆนิ่มๆแบบนี้เลย นะแล้วก็ตัวโครงสร้างเสากลางนะฝั่งขวานะครับจุดน็อตยึดนะครับ บานพับประตูนะครับตัวท่อร้อยสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นกัน นะครับแล้วก็ตัวแผงประตูเองก็เหมือนกันครับรายละเอียด อันนี้ผมให้ดูทุกซอกจริงๆนะครับคือดูปุ๊บแล้วตัดสินใจได้เลย นะครับ การันตีนะว่ารถคันที่ผมรีวิวกับคันจริงถ้าลูกค้ามาดูนี่ก็คือสภาพตามนี้เลยนะไม่มีจกตาไม่มีหมกเม็ดนะผมเปิดให้ดูทุกจุดจริงๆนะครับ แล้วก็คันนี้ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับเป็นแบบนี้เป็นแบบ keyless นะครับล็อกตรงนี้ได้ นะหรือจะปลดล็อกจากรีโมทก็ได้เช่นกันนะครับ คันนี้มีกุญแจสำรองมาให้นะครับมีกุญแจสำรองมาให้แล้วก็แผงประตูนะครับฝั่งคนขับ นะ ก็ผ่านการใช้งานมาแต่สภาพโดยรวมยังสมบูรณ์อยู่นะครับแดชบอร์ดควบคุมระบบ central lock กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับตำแหน่งเดียว นะแล้วก็ที่สำคัญฝั่งคนขับคันนี้นะฮะ นี่เก้าอี้เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะใช้งานได้ปกติเลย นะครับใช้งานทำงานได้ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ 84,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับไมล์ไม่ถึงแสนใช่ไหม 84,000 กว่าโลการันตีเลขไมล์นะครับรถคันนี้ไมล์น้อยถ้าดูจากสภาพแล้วก็สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับที่เป็นแบบ multifunction รายละเอียดตัวพวงมาลัยก็สมบูรณ์เช่นกันไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือสวิตช์ตัวโลโก้ต่างๆนะครับตัวหนังหุ้มพวงมาลัย ไม่ช้ำเลย นะไม่ช้ำเลยนะครับแล้วก็ได้จอ touch screen จากโรงงานนะครับโหมดฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ media ระบบนำทางเชื่อมต่อมือถือได้หมดเลยนะและที่สำคัญคันนี้มีกล้องมองหลัง เปิดกล้องให้ดูนี่นะครับ มีเส้นบอกระยะชัดเจนภาพคมชัดมองเห็นได้ชัดเจนนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้ กระจกเป็นตัดแสงนะเป็นตัดแสงออโต้มีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะนี่มีกล้องอยู่ฝั่งนี้นี่เห็นไหมมีกล้องหน้ารถมองเห็นชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ พอเราเปิดไฟเวลากลางคืนนะจะมีไฟ ambient light นี่อยู่บริเวณขอบประตูนะเป็นไฟสร้างบรรยากาศนะมองชัดไหมถ้าตรงนี้มองไม่สวยนี่ลองดูฝั่งซ้ายนี่ก็ได้ นี่ ไฟ ambient light นะครับไฟสร้างบรรยากาศไม่รู้เขาจะทำให้มันสร้างอะไรกันในรถนะ อันนี้ก็เก็บไว้คิด นะ จะสร้างบรรยากาศแบบไหนก็แล้วแต่นะแต่บอกเลยว่าสวยนะน่าใช้สำหรับคันนี้นะไมล์ 84,000นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าจะ สมเหตุสมผลกับ เลขไมล์แล้วก็ราคาคันนี้ไหมนะนี่ ให้ดูเลยเครื่องยนต์เดิมนะครับเครื่องยนต์ดีเซล นะ DDI Blue Power นะครับ 3.0 ลิตร 177 แรงม้านะคันนี้นะครับเครื่องยนต์เดิมไม่มีการไปปรับจูนเครื่องยนต์มาแต่อย่างใดรายละเอียดเดิมๆเลยอันนี้สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูรายละเอียดการทำงานนะครับคานรถนะครับรายละเอียดตัวคานหน้าให้ดูก่อนนะครับ คานหน้าสีนี้คือสีเดิมๆของตัวรถเขาอยู่แล้วนะครับหัวน็อตไม่มีขยับออกจากตำแหน่ง นะ ไม่มีเลย นะครับเนี่ยไล่ไปเลยนะครับ หน้าซ้ายหน้าขวานะแผ่นเพจนะครับ ชัดเจนนะเนี่ยโครงสร้างต่างๆนะสีเดียวกันนะครับ สีเดียวกันแน่นอนฝากระโปรงน็อตก็ไม่มีขยับนะครับ เนี่ยพวกสี ถ้าจะบอกว่าหน้าเดิมไหมนี่ดูที่สีคานกับสีฝากระโปรงนะครับ ถ้า3จุดนี้เหมือนกันก็คือรายละเอียดเดิมๆเลยคันนี้เราการันตีเลย นะ ด้วยประสบการณ์ของทีมซื้อนะครับ มั่นใจคันนี้รถสวยแน่นอนนะครับ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ MU-X The Onyx 3.0 นะครับ เป็นตัวขับ 2 ปี 19 ไมล์ 84,000 คันนี้ราคาเปิดที่ 879,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้น 14,000 เท่านั้นด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ยอดจัดล้นๆเลย ออกรถได้ทุกอาชีพมีไฟแนนซ์เซ็นทั้งที่กรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่อยู่ให้ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่ของทางช่องเพชรยนต์นะ หรือจะมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันก็ได้เลยนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพชรยนต์กันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมว่าเพชรยนต์คนดีคนเดิมก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนั้นห้ามพลาดฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ